ไปนะครับไปถึงสนาม บ้านห้วยแก้วนะครับก็ต้องผ่านไปทาง ใหญ่เองนะครับ ลัดไป บ่ไกล เพราะว่า เบิ่งแล้วก็มันจังป่วยกายนี่ก็สิดึกฮอดสามเทื่อนะครับฮอดนะครับ ดึกฮอดสามเทื่อฮอดนะครับบ่ไกล การตลาดคุยกันครับ มืออื่นนะครับมืออื่นพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ เดินทางไปทางบ้านห้วยแก้วนะครับห้วยแก้วห้วยสำราญนะครับมืออื่นนะ ของไฟที่จะร่วมแข่งขันในมืออื่นนะครับเทพเวล่าอ้วนแม่สอดเสียทัดสังลุย กุ้งอีสานพระนาซับเบิกฟ้าแจ็คเทอร์โบสอเด็กเตอร์
หาหม่องห่มก่อนนะครับบัดนี้
แอดเทวดาจอเจริญสุขอาวเสียน
ไปหาแอดเทวดากันนะอยู่ไส
สอมันคง ดิวเทวดาแอดเทวดา เสียทัดนี่ครับนี่ บวกจอรัตวงศ์นี่ จะเป็นมันปิดหนาไปดี
แอดสองบังนี่พิสูจน์บังแรกก่อน
โชคบารมีบวกน้องโชคคุณอีกหนึ่งบังนะครับ อายุประมาณ20บังนะครับมืออื่นโอ้ยเหมือนกันละ หาอยู่หนึ่งคิวสองให้เลยเด้อ
ตามมาถึงเวลาที่เปิดงาน
เปิดงานนะครับ น้องโชคคุณนี่ดึกมันคิวสองกันเลยเด้อ เป็นยากยัง
คิวสองแอดคิวสาม
ครับ
แอดมาสองบัง
แอดก็ดึกไปคิวสามโลด
พี่น้องกับมาจะเศร้าเด้อ
กุ้งอีสานสองบังกับไส้ซีนบังหนึ่ง
คิวสามสี่
แอดสองอยู่หนึ่งเป็นสามอยู่เดี๋ยวบัด นี่แต่ยังไม่ได้นะครับ
เอามาด้วยน้ำมันเดินทางเลยไว้รอหน่อยนะครับทางจากอยู่ครับผม
เอาไปเอาได้ดิ
เอามาเลยละมา เร็วเร็วเร็ว
ว่าเป็นไข่เป็นผู้ที่แต่มันนั่งอยู่หน้าประกาศเลยเราแค่ไม่เลยนะ
ถ้าอยากสู่สามหกอ่ะ
มันงามเลย ดูว่าตั้ม
โอ้สนามบอล
ถอนแน่ถอนแน่ หาอะไร